เมื่ออายุมากขึ้นผ่านการใช้งานสายตาอย่างหนักหน่วง นอกจากเราทุกคนจะมีค่าสายตายาวตามวัยเกิดขึ้น จนต้องหาแว่นสายตามาใส่ แว่นอินเตอร์ขอแนะนำให้ทุกท่านมาตรวจสุขภาพดวงตาประจำปี เพื่อป้องกันโรคตาต่างๆ ที่อาจจะเกิดขึ้น จะได้รักษาได้อย่างทันท่วงทีนะคะแว่นอินเตอร์กำแพงแสนขอขอบคุณพี่ต๋อมที่ไว้วางใจให้ทางเราได้เป็นส่วนหนึ่งในการดูแลสายตาค่ะ ปัญหาและความต้องการของคุณลูกค้า คุณต๋อมมีปัญหาสายตาสั้น สายตาเอียง และสายตายาวตามอายุ ปกติจะพกแว่นสองอัน โดยที่ตัวหนึ่งจะใช้สำหรับมองไกล และอีกตัวหนึ่งจะใช้สำหรับมองใกล้อ่านหนังสือ วันนี้คุณต๋อมต้องการเปลี่ยนแปลงไลฟ์สไตล์และเสริมสร้างบุคลิกภาพ โดยการเปลี่ยนมาใช้แว่น progressive เพื่อไม่ต้องคอยถอดถอดใส่ใส่แว่นอีกต่อไป แต่ก็ยังมีความกังวลว่าจะใส่เลนส์ progressive ไม่ได้ จึงไว้วางใจให้ทางเราได้ดูแลและให้คำแนะนำในการเลือกสิ่งที่ดีที่สุด และเหมาะสมกับตัวตนของคุณต๋อมค่ะ